ชิงช้าสวรรค์ 2024 ศุกร์นี้ พบกับการชิงบัลลังก์ของอีก 3 โรงเรียน กับความสามารถที่จะทำให้คุณละสายตาไม่ได้ ของโรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานี
อยากจะบอกว่ารักเธอ เธอได้ยินหรือยัง
ไม่พลาดเลยนะลูก และไดมอนด์ก็ทำถูกต้องหมดเลย
โรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์
คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยพากันลอยแล่เล่นลงทง
ครูก็ไม่รู้จะหักคะแนนอะไรตรงไหนด้วย ลูกเก่งเหลือเกิน
และโรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานคร
องค์พระพุทธ ตัวข้า
ถ้าคะแนนเต็มมีเต็มครูก็ให้หมดเลยลูกเอ้ย
โรงเรียนใดจะครองบัลลังก์อันดับหนึ่งในโจทย์เพลงช้า วันศุกร์ที่ 26 เมษายน เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง Workpoint 23